สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเมปากับช่อง paris san อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมปาก็จะมารีวิว ผมนะคะการทำสีผม แบบว่าสี Midnight Blue นะคะตอนนี้สระผมไปได้ทั้งหมดประมาณ 4-5 ครั้งแล้วนะคะก็จะเห็นว่าผมจากสีออกแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินนะคะก็จะมีความเฟดออกนะคะ อันนี้เรา ไม่ได้ย้อมตั้งแต่โคนนะคะโคนเราปล่อยดำไว้เนาะจะได้ไม่โปะนะคะเพราะว่าเราไม่อยากจะ ทำร้ายผมนะคะเพราะว่าปีหน้าก็จะแต่งงานแล้วนะคะก็พักๆผมไว้หน่อยเนาะก็เลยมีความอยากทำสีผมก็เลยเลือกทำแค่ส่วนที่มันมีการฟอกอยู่แล้วหรือว่ามีการทำสีผมไว้อยู่แล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะสีผมจากสีน้ำเงินนะคะ ก็มีความเฟดออกนะคะมีความแบบหม่นๆสว่างลงนะคะแล้วก็มีความอมเขียวๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังอยู่ในโหมดสีที่เราชอบอยู่นะเพราะว่าเราอยากทำสีแต่ว่าไม่อยากเบื่อโทนแบบน้ำตาลโทนทองแล้วนะคะเพราะว่าเราทำมาหลายปีแล้วเนาะโทนนั้นเราก็อยากแบบลองเปลี่ยนบรรยากาศอยู่บ้างตอนแรกทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสีที่ทำให้หน้าดูไบมากขึ้นเลยนะคะก็คือแบบ ทำให้หน้าเราสีสว่างลงนะคะสีสว่างขึ้น สำหรับผมของเรานะคะก็จะมีการฟอกผมด้วยนะคะคือก่อนหน้านั้นนะคะก็คือเคยฟอกมาแล้ว2รอบด้วยกันนะคะก็คือฟอกแบบว่าฟอกผมแบบว่า ปีหนึ่งฟอก1ครั้งนะคะอีกปีหนึ่งก็ฟอก1ครั้งแล้วก็มาปีนี้ก็ฟอกอีก1ครั้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพผมมันก็ยัง ก็ไม่ได้เป็นวุ้นไม่ได้ช็อตขนาดนั้นนะคะคือใครจะทำผมสีแบบนี้เองแนะนำให้ไปทำกับช่างผมนะคะอย่างเราทำกับพี่เตยช่างผมนะคะ hairstyle_by_toey นะคะ hairstyle by toey นะคะ IG เข้าไปดูได้นะคะอันนี้เนี่ยพี่เตยเขาทำงานเกล้าผมด้วยแล้วก็รับทำสีผมด้วย อันนี้ก็เลยแบบอยากมารีวิวให้ดูนะเพราะว่า เอาจริงๆเราเป็นคนชอบทำสีผมมากนะคะชอบทำเองด้วยแต่ว่าสีแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำเองเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเขาจะมีการลบค่าสีอย่างสีที่สี Midnight Blue เนี่ยก็จะมีการผสม3สีด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการแบบว่าเอาสีเนี่ยมาเบรกกับสีพื้นผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้เรียนมาเราก็ไม่ได้รู้เรื่องณจุดนั้นนะคะใครที่อยากไปทำผมนะคะแนะนำเลยค่ะพี่เตยใช้บริการกันได้นะคะเพื่อนๆคนไหนมีอะไรอยากเม้าท์มอยนะคะก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะคะวันนี้ไม่ปาขอลาไปก่อนพบกันใหม่รีวิวหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย